大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง วอหลายจื่อหรือคำว่าหลายจื่อแปลว่ามาจาก แต่ถ้าพูดว่าวอหลายจื่อแปลว่าฉันมาจาก เช่น สมมุติว่าเราซื้อมาจากประเทศจีน เราซื้อจะพูดว่าวอหลายจื่อจงกัว วอหลายจื่อจงกัว แปลว่าฉันมาจากประเทศจีน แต่ถ้าสมมติว่า เรามาจากประเทศไทยเราจะพูดว่าอะไรวอหลายจื่อไทกัว อันนี้คือตัวอย่างนะคะ มาดูคำศัพท์กันเลยค่ะว่า วันนี้มีคำศัพท์อะไรบ้าง โดยเริ่มมาจากคำว่า หลายจื่ออ่ะเด็กๆลองพูดค่ะ หลายจื่อ หลายจื่อ มาจากวอหลายจื่อวอหลายจื่อ ฉันมาจาก อ่า มาดูคำศัพท์กันเลยค่ะ
来自来自มาจาก我来自我来自ฉันมาจาก我来自泰国我来自泰国ฉันมาจากประเทศไทยค่ะ我来自曼谷我来自曼谷ฉันมาจากกรุงเทพ我来自ฟูจิเต้า我来自ฟูจิเต้าฉันมาจากภูเก็ต我来自清迈我来自清迈ฉันมาจากเชียงใหม่ค่ะ我来自老挝我来自老挝ฉันมาจากประเทศลาวค่ะ我来自英国我来自英国ฉันมาจากประเทศอังกฤษค่ะ我来自中国我来自中国ฉันมาจากประเทศจีนค่ะ我来自美国我来自美国แปลว่าฉันมาจากประเทศอเมริกาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราได้คำศัพท์หลายคำเลย วันนี้กิจกรรมเราจะให้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวลองดูใต้คลิปนะคะ เด็กๆลองทบทวนกันดูอีกทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทบทวนกันนะเด็กๆ ใจจี